ซุ่มโจมตีอ่ะแบบหนีรอบนึงโจมตีรอบนึงเราก็จะแปลงเป็นเผ่าแล้วนะเนี่ย เนี่ยดูดิมันก็โดดหนีผมอะไอ้เหี้ยคือแม่งกลัวเหี้ยเรื่องหนาคือเอาจริงผมจะตามก็ตามได้นะแต่คือผมเริ่มรำคาญแล้วหลังๆอะเดี๋ยวดูนะ ผมพิมพ์ไปว่า running ก็คือ run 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 วิ่งอะมึงวิ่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 งก็ไปวิ่งหนีไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือผมก็แซวแหละนะน้องๆไม่ต้องคิดมากเอาโดนกูแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยชุดเดียวโอ้โหชุดเดียวได้ค่าหัวมา 10,000 ชิวๆเลยอะครับน้องๆกิจกรรมวันนี้ให้น้องๆทายว่าร้านหมูหยอง Shop เปิดมาแล้วกี่ปีไปหาข้อมูลภายในเพจหมูหยอง Shop นะครับน้องๆใครทายถูกเนี่ยรับไปเลยไก่ตันสายฟ้าตื่นของก๊อตเอเนลให้ตอบคำถามใต้คอมเมนต์นะครับน้องๆร้านหมูหยอง Shop เนี่ยก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทุกๆวันเลยนะครับใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไปดูคลิปกันเลย เอาล่ะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเผ่า Roblox หรือว่าเผ่าไซบอร์กแฟรงกี้นั่นเองไซบอร์กแฟรงกี้อ่ะรู้จักเปล่าน้องๆมันก็จะมีหลายเผ่าแล้วที่เรารีวิวไปแต่ว่าเผ่าเนี้ยผมว่าแม่งเจ๋งในการฟาร์มที่สุดแล้วมันดูเท่ดีว่ะแล้วมันดูมีปีกและในเรื่องการ PVP ต่างๆเนี่ยนะพี่ว่ามันมีท่ากระโดดที่โคตรเท่กระโดดแบบ super jump อ่ะใครเคยเล่นนี่ก็จะรู้ดีว่าเผ่าไซบอร์กเนี่ยมันกระโดดแบบสูงมาก dash ก็ไกลมากถ้าได้แปลงเป็นเผ่านะต้องแปลงร่างก่อนเป็นเผ่า V4 แต่ของผมเนี่ยเป็น V4 ขั้น 10 ไปแล้วแหละมันก็เจ๋งดีอ่ะ ใครก็ใช้เฟืองไหนกันอยู่ก็ลองไปปรับเล่นดูว่าเฟืองแดงหรือเฟืองน้ำเงินดีกว่าแต่ผมว่านะรีบอัพเป็นขั้น 10อาจจะได้ใช้ทั้งสองมันจะเจ๋งสุดๆเลยน้องๆ ไปเดี๋ยวไปดูกัน Let's go ใครสนใจ ID ไก่ตันโหดต้องที่หมูหยอง Shop เท่านั้นมีสินค้าให้เลือกมากมายเช่น V4 V4 ขั้น 10 ผลปีศาจไก่ตันโหดและกล่องสุ่มอีกมากมายให้น้องๆได้เลือกกันใครสนใจเข้าไปดูหน้าเพจหมูหยอง Shop เท่านั้นปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ราคาดีคุ้มถูกมาก เอาล่ะเมื่อเรามายังเกาะที่มันแบ่งแยกเป็น2เกาะอย่างนี้นะก็คือเกาะลาวากับเกาะน้ำแข็งไอ้เกาะที่มันมีเปลี่ยนเขาเรียกอะไรที่ลงดันนั่นแหละ อันนี้มันก็จะมีเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ด้านบนของฝั่งลาวา ทุกคนก็จะสังเกตเห็นแหละว่ามันจะมีเหมือนตึกอะไรใหญ่ๆเป็นก้อนหินโอ้โหสูงๆเลยเราก็กระโดดขึ้นมาแบบผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันอยู่ส่วนไหนของเกาะ นี่พอเราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นโรงงานของสมายก็จะเป็น feel นี้เขาเรียกว่าเกาะพังฮาศาสตร์ที่แบ่งลาวากับน้ำแข็งนะเราก็จะเจอประตูหนึ่งข้างหลังเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไป เลย ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือน feel แบบเป็นแลบอะที่เอาไว้ลงดันนะแต่เราไม่ใช่เราจะลงมาข้างล่างเพื่อที่จะคุยกับ NPC มันไม่ใช่เชิง NPC มันคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะที่มันเขียนว่าอื่นๆเนี่ย แล้วก็กดไปเลยยอมรับเปลี่ยนเป็นไซบอร์กเสีย 2,500 fragment นะ ก็คือ 2,500 เงินม่วงกันแหละทุกคน แล้วทีนี้เราก็จะกลายเป็นเผ่าไซบอร์กแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเผ่านะ ก็จะต้องไปทำเผ่าไซบอร์กให้สำเร็จก่อน ก็จะมีภารกิจ quest ให้ทำนะ เดี๋ยวก็คลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำเป็น V1 V2 V3 ให้ดูเลยว่ามันทำอย่างไร โอเค
Okay.
เดี๋ยวเราก็จะไปดูรีวิวกันเลยว่าเผ่าไซบอร์กเนี่ยแม่งเจ๋งสักแค่ไหนในการ PVP ในการตี monster เดี๋ยวไปดูกัน เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็พบศัตรูหนึ่งอัตรานะ ก็คือเผ่าเฮียอะไรไม่รู้แต่เห็นแน่ๆคือผลน้ำแข็งน่ะเดี๋ยวผมก็จะ warp หนีแม่งก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นผลปีศาจสายโซอ่อนก็คือเสือลีโอพาร์ดนั่นเอง มึงเจอกูแน่ไอสัตว์มาห้าวกับใครไม่ห้าวมาห้าวกับพี่นะน้อง เว้ยมันพุ่งเข้าใส่คือมันเข้า warp ผมมาเลยนะแต่แกมันกะจะเล่นผมแบบหนักเอาจริงเลยอะแต่เราก็ไม่สนนะครับ เราแม่งไซบอร์กอยู่แล้วไซบอร์กแฟรงกี้อะหน้าเวลานี้ก็ทำได้แค่เดินดูเชิงนะครับน้องๆ ยังไม่ได้เปิดไม่ได้อะไร อุ้ยแต่มันเล่นผลน้ำแข็งจริงด้วย โอ้โหโดนขังไปทีนึง ยังไงกูเลือดหายไปครึ่งนึงแล้ว เราจะต้องแปลงเป็นลีโอพาร์ดของแท้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรื่องเผ่าค่อยว่ากันเสียศักดิ์ศรีไม่ได้
Nope.
เสียชื่อไม่ว่าเสียค่า เสียหน้าไม่ยอมพูดผิดเฮ้ยมาโดนกูแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยชุดเดียว โอ้โห ชุดเดียวได้ค่าหัวมา10,000 ชิวๆเลยอะครับ น้องๆเฮ้ยมันง่ายอะไรงานขนาดนั้นน่ะ ชิวเกิน หมูหยอง Shop การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ 100%เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ราคาอย่างถูก ครบจบในร้านเดียว สนใจเข้าไปดูเพจหมูหยอง Shop เอาล่ะทีนี้เราก็มาเจอศัตรู2ตัวนะมันกำลังบวกกันอยู่ ซึ่งมีเจ้าทะเลด้วย โอ้โห แม่งไม่ธรรมดาน่าจะเป็น คนที่มีพลังน่าเหลือเชื่อ
Nope.
คนหนึงเป็นผลโมจิ อีกคนหนึงเป็นผลเฮียอะไรไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยเรามั่วเข้าไปก่อนเลยเราไม่สนใจแล้ว น่าจะได้บวกกับไอตัวโมจิอะไอโมจิไปไหนวะ มามึงโดนกูแน่ไอเรือมันเหลือน้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราตามมันไปกันเลย มึงจะเก่งมาจากไหนไม่รู้อะแต่ที่เนี้ยกูใหญ่สุดค่าหัว20 ล้าน โอ้โหแต่โดนผมโดน skill มันเปิดก่อนเลยนะครับ หมัดรัวของมัน เอ้ยเหยียดเคโดนเวียงอีกไอสัตว์เอ้ยโดนไปชุดหนึ่งโอ้โหแต่ไม่เข้านะครับ skill แม่งโคตรเบา ก็ กูก็สวนเลยละกันไอสัตว์ไม่โดนเลยกู
Nope.
เดี๋ยวขอวิ่งตามไปก่อน skill รอ skill cooldown รอ skill cooldown แป๊บนึง มึงโดนกูแน่ โดนสแปมอ่ะ มึงรู้จัก spammer อ่ะเปล่า
Nope.
ตายไปดิ ไอ้เหี้ยมันอึดจังวะ มึงใช้ดาบอดเด้งแล้วไง โดนกูสแปมโอ้โห ได้ค่าหัวมา11,000นะครับทุกคน หมูจริงๆ หวานเจี๊ยบอีกแล้วรอบเนี้ย ได้ค่าหัวมาฟรีๆอ่ะ มันร้องแล้วมั้งป่าเนี้ย ดูดิ ทุกคนมันบ้ามันร้องอ่ะ มันร้องผมเยอะดู มันด่าผมยับเลย แม่งบอก spammer เจอกูบอก noob ไอสัตว์คุยเลยอ่ะ โลโลเลยขำใส่แม่งอ่ะกวนตีน นี่คือโฉมหน้าตอนที่มันแปลงร่างเป็นเผ่าไซบอร์กแล้วนะครับทุกคน ก็คือปีกกลายเป็นสีชมพูนะ สวยกว่าเดิม แล้วก็ดูดิ มันจะมี skill กระโดด super jump นะทุกคน มันกระโดดสูงขึ้นน่ะ โคตรเท่แล้วสามารถกด dash แล้วพุ่งไปด้วยนะ คือมันจะพุ่งไกลขึ้นน่ะ อันนี้คือกระโดด คือมันดีอ่ะ ผมว่ามันดีเลยไอ้เชี่ยตอน PVP อ่ะคือ position เราจะดีมากๆเลยทุกคนแบบว่าตำแหน่งที่เราจะยืนนะ เราจะสามารถหนีได้ด้วยแล้วก็ ยืนโจมตีในระยะที่เราต้องการได้ด้วยนะ สมมุติเราชอบเล่นสูงๆอย่างเราเล่นผลมังกรอย่างเงี้ย เราจะปล่อย skill สาดลงพื้นอย่างเงี้ย มันก็ได้นะทุกคนแบบว่ากระโดดมาปุ๊บพ่นไฟใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างนะ skill Energy Core ของมันเนี่ย ก็สามารถเอาไว้ฟาร์มหรือว่าทำลาย gen ของศัตรูได้ด้วยนะ เจ๋งมากเลยอะ่ะ แล้วเวลาโจมตีของเผ่านี้นะ คือจะบอกงี้ก่อนเลยว่า สายฟ้าเนี่ยติดรอบๆศัตรูนะครับทุกคน คือโอ้โหแม่งเจ๋งอะ่ะ ไม่ธรรมดานะ การกระโดดการอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็ เฟี้ยว ผมโคตรชอบเลยจริงๆเอาแน่ๆเลยคือว่าแม่ง PVP ไม่เฟี้ยวอ่ะ สำหรับตัวผมนะ ผมจะเป็นชอบเผ่ามนุษย์กับเผ่าเงือกซะมากกว่า แต่ว่าเผ่าไซบล็อกเนี่ยคือมันสามารถเอาไว้ฟาร์มสบายมากทุกคนถ้าได้แปลงเป็นเผ่าอะดูดิ ดึง monster มาแล้วก็โดน damage ตอนที่เรากด Energy Core แล้วทีนี้ monster ก็จะเดินเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเล่นกับศัตรู PVP เนี่ยการกด Energy Core เนี่ยซึ่งมันทำลาย gen ศัตรูก็คือฮาคิสังเกตของมันนะ มันจะไม่สามารถหลบเราได้ ถ้าสมมุติว่า gen หายไปจริงไหมล่ะทุกคน นี่แหละ ก็เป็นการรีวิวเผ่าไซบอร์กของจริงเลยเฟี้ยว V4 ขั้น10เฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่รู้ดูเอง เอาล่ะทีนี้เราก็มาเจอกับคนที่ใช้ผลปีศาจพระนะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะปรับเป็น speed คูณ 3 เพื่อให้น้องๆดูเข้าใจขึ้นนะว่ามันไม่นานจนเกินไป เพราะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันวิ่งหนีผมอย่างเดียวเลยเว้ยทุกคน คือแม่งมันไม่กล้าบวกกับผมอะเอาจริงคือค่าหัวผม 20 ล้านเนี่ยแต่มันแบบว่า 8.3 ล้าน มันเหมือนมันก็อยากจะลองเชิงอะนะ แต่คือพี่แกวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเว้ยทุกคนท่านสังเกตดีๆ คือมันไม่โจมตีผมเลยมันจะเขาเรียกอะไรเหมือนซุ่มโจมตีอะแบบ หนีรอบนึงโจมตีรอบนึงเราก็จะแปลงเป็นเผ่าแล้วนะเนี่ย เนี่ยดูดิมันก็โดดหนีผมอะไอ้เหี้ยคือแม่งกลัวเหี้ยเรื่องหนาคือเอาจริงผมจะตามก็ตามได้นะแต่คือผมเริ่มรำคาญแล้วหลังๆอะเดี๋ยวทุกคนก็ลองดูไว้แล้วกันว่าผมแม่งตามแบบตามจนขี้เกียจตามอะดิ จริงๆมันจะตายกับผมหลายรอบแล้วเนี่ย ดูมันวิ่งดูมันวิ่งไอ้เหี้ย วิ่งของจริงเลยไอ้สัตว์แม่งนักวิ่งมาราธอน100 เมตรไอ้เหี้ย4 คูณ 100ไปแต่ตัวเนี้ยโอ้โห ผมก็เลยแบบขี้เกียจแล้วผมก็เลยแบบว่ามึงวิ่งไปเถอะรำคาญละ ผมก็เลยพิมพ์ไปว่า running จบเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ผมพิมพ์ไปว่า running ก็คือ run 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 วิ่งอ่ะมึงวิ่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 งก็ไปวิ่งหนีไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือผมก็แซวแหละนะน้องๆไม่ต้องคิดมาก เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเผ่าในครั้งนี้ คือเผ่าไซบอร์กเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นเผ่าที่ดีที่สุดสำหรับน้องๆ หรือสำหรับพี่นะทุกคนอาจจะมีคนที่เขาชอบหรือไม่ชอบ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนคือมันดีใช่ไหมล่ะการรีวิวแบบเนี้ยยังไงก็อย่าลืมนะน้องๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและอย่าลืมไปซื้อของที่เพจหมูหยอง Shop เพจเนี้ยการันตีไว้ใจได้ 100% ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ใครกำลังมองหาไอดีไก่ตันไอเทมต่างๆใน Bloxfruit เรามีร้านแนะนำ หมูหยอง Shop ร้านนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้เลือก เราลองกดลิงก์ไปกันเลย เข้ามาหน้าเว็บก็จะมีให้สมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อทำการสั่งซื้อสิ่งของต่างๆภายใน Bloxfruit โอ้โหสินค้ามีตั้งมากมายเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งแพ็กการันตี V4 V4 ขั้น 10 กล่องสุ่มเยอะแยะมากมายให้ไปเลือกซื้อกันเลยกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม